ค่ะ
ค่ะ
เฟิร์นค่ะ
แม่ติ๋มค่ะ แม่มาช่วยถือไหมช่วยถือไหม
<laughs> เยอะมาก
อันนี้เอามารีวิวหรือเอามากินปิดเทอมน้องเฟิร์น
ท่าทางจะเอามา
กินทั้งปิดเทอมเลยค่ะ
กินทั้งปิดเทอมเลย
โห
ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ซื้อมาเป็นแพ็คเลย 3 แพ็ค
โหเป็นแพ็คแพ็คนึงต้องกี่ห่อโหรักพี่เสียดายน้องเอามันทุกรสเลยนะ
โอ้
ใช่ค่ะเป็น
แพ็คหนึ่งมัน 12ซองมันโหลนึงว่าเฟิร์น
3 4 5
ใช่ค่ะ
โอ้โห
6
โหล
ขนมอะไรนะ
ดราก้อนทัง
ดัก
ลิ้นมังกรเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ดราก้อนแปลว่ามังกรใช่ป่ะทังที่แปลว่าลิ้น
ทังแปลว่าลิ้น
ไม่ใช่ลิ้นเฟิร์นเหรอ
ทาง โอ้ยนี่ไงมันมีรูปมังกร
เป็นลิ้นมังกร
โอ้ยเฟิร์นนี่มันมีอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ ขนมอะไรเนี่ยลุ้นฟรีไอมู่วัดโฟน100เครื่องค่ะ
ลุ้นอะไรอ่ะ โอ้โห
ไอ้มู่วัดโฟนมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้มู่วัดเฟิร์นที่มันเป็นนาฬิกาโทรศัพท์แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที
เป็นทั้งนาฬิกาโทร่ศัพท์เลย
ใช่ เป็นของเด็กกันเด็กหายอะค่ะ
โอ้หมายความว่ายังไงเราต้องส่งไปชิงรางวัลเหรอ
น่าสนน่าสน
ใช่ค่ะ เราจะส่งซองดราก้อนทังไป
โหงั้นเราก็มีโอกาสดิเราซื้อมาสักขนาดนี้
โอ้ต้องเท่าไหร่เราก็มีต้องซองโอ้
มี 36ซองค่ะของเรา
โอ้โห
36ซองโอ้โห เฟิร์นเขียนทั้ง36ซองเลยเหรอ
<laughs>
โอ
แต่อันแรกเฟิร์นจะกินก่อน
้
เอารสอะไรก่อน
เอาแรก
แม่เอารสอะไรคะ
มันมีรสอะไรบ้างอ่ะ
มันมีอันนี้ blue raspberry นี่โคล่า อันนี้สตรอเบอรี่โอ้ ยาวมาก ดูสิคะ
เอาออกมาดูดีกว่าอยากกิน
เดี๋ยวเราออกมาเอาออกมาดู
โอ้โอ้ โหมันเป็นแผ่นเหมือนลิ้นจริงๆอ่ะดูของแม่สิสีเหมือนลิ้นเลย สีเหมือนลิ้นเออเฟิร์นเสร็จแล้วเหรอ
ว้า
โอ้ยเท่าไม้บรรทัดเลยอ่ะ
อันนี้เอามาเล่นเป็นดาบได้ด้วยนะคะนี่
นี่ สลามสลาม ลองยืดสิ ยืดยืดได้แค่ไหนเนี่ยค่อยๆยืด
มันกินเลยดีกว่า
เลยเฟิร์นแข่งกันดีกว่า แข่งกันแข่งกัน
มันมีลิ้นด้วย
เฟิร์น นี่โอ้ยยืดได้เยอะเลยอ่ะ โอ้เออของแม่เหมือนลิ้นกว่าเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมาดูลิ้นยาวแล้วเฟิร์นดูลิ้นยาว
อืม
อร่อยมาก
อืม
ตากล้องน้ำลายไหลอีกแล้วครับรีวิวคลิปขนมแต่ละที
อืมสตรอเบอรี่หอมมากเลยอ่ะ อร่อยด้วย
บลูเบอร์รี่ก็อร่อย บลูราสเบอร์รี่
มีวิธีการม้วนกินด้วยแม่ติ๋มทำได้ปะ
อืมเดี๋ยวแม่ทำเป็นดอกกุหลาบเลยแล้วกัน
นี่
โอ้
แม่จะพับเป็นดอกกุหลาบ
อ้าวกินอย่างนั้นเหรอน้องเฟิร์นพ่อคิดว่าม้วนแล้วกินอีกทางหนึ่ง
นี่แม่จะพับเป็นดอกกุหลาบเลย
อ้าวเหรอคะ
อืมเดี๋ยวแม่จะให้ดูของแม่เหมือนดอกกุหลาบไหม
เต็มปากเต็มคำ
นี่ของแม่เหมือนดอกกุหลาบไหม นี่ดอกกุหลาบนี่ฮะ ขอมอบดอกกุหลาบให้เธอ
บอก รสโคลา
โอ้โหนี่ลูกไม่ให้แม่อีกซองหนึ่ง แม่แบ่งแม่ด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมอะ
เอ้ยอยากชิม
เรามีวิธีกินแบบใหม่ค่ะ
อ๋อโอ้ประหยัดละสิเนี่ยจะเอาอันเดียวกินสองคนเลยใช่ไหม
นั่นจะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เก็บไว้โอ้โหเก็บไว้กินเอง
แหมเก็บไว้กิน
เอาออกมาก่อน
อีกโอ้โห
มีวิธีกินแบบใหม่ค่ะ กัดไปคนละข้างค่ะ
โอ้
เหรอแล้วเราทำยังไงอะ นี่ล่ะกลับไปนะ อืมตาจัง อืม อืม
รสชาติมาก
ซ่าเหมือนกินโค้กเลยอะ
โอ้
กลมกล่อมมากเลยเหมือนกินโค้กจริงๆซ่าซ่า
อยู่เลย
ตื่นเลยเหรอคะเนี่ย
อืม เอามา เดี๋ยวไม่ทานน้องเฟิร์นปลาห้ามชวนคุย
ไม่เลยอะ
ป้าไม่ชวนคุยป้าจะไปแย่งกิน
อืม
โอ้โหเขาแย่งกันกิน ชิ้นสุดท้ายใครจะได้เนี่ย
อืม ลืมขีดเส้นตรงกลางไว้
ผมเอาไก่ตัดแบ่งกันเลยดีกว่า
ใครจะไปถึงตรงกลางอ่ะ
เสร็จแม่ติ๋ม
กรอบจูบเลย
อืมดูดดื่มไงแม่ลูกหอมกัน
งั้นเฟิร์นถอยมาเดี๋ยวพ่อไปกินกับแม่ติ๋มเอง
โอ้ย อยากสวีทอีกเหรอคะ
ใช่แล้วคลิปนี้คนจะไม่ดูกันก็อีตอนพ่อไปกินกับแม่ติ๋มเลย
เราจะมาถักเปียให้มันเนี่ยค่ะ3 สีเลยค่ะ สวยเลย
อืม
เปียอร่อยมาก ถือให้
อืม
มันคือ
บลูราสเบอร์รี่
บูราสเบอร์รี่แม่ติ๋มอะ
แม่ติ๋ม ความจริงมันก็อร่อยทุกอันอะแต่ถ้าเป็นคง กินเป็น โค้ก
โครานะคนโบราณเขาเรียกว่าโคล่าไม่ค่อยเอารัดบอลลงเบอร์รี่หรอก
เฟิร์นแต่นี่มันเหมือนเมื่อกี้แม่จับขึ้นมามันเหมือนจับดาบเลยอะเข้ามาเล่นอะไรได้อีกอะ
ทำดาบไหมคะ
เหรอมาทำดาบเหรอ ทำไงอะเฟิร์นสอนหน่อยสิ โอ้โหทีเดียว เป็นเลยเหรอ อืมแล้วยังไงต่ออะ
เอายางรัดผมไม่ได้พ่อหยิบให้
มีแต่ยางรัดผมใช่ไหม
ครับตรง นี้มีแต่ยางรัดผมใช้ได้ไหม
อ้าวสีชมพูเหรอคะ
อยากเล่นมั่ง
เอาเลยพ่อเป่ามา
ไม่ มาอ๋อ
โอ้เขาจับไว้ไม่ต้องยางมัดน่ะ
โอเค นี่ไง
เท่กว่าเออทำแบบพ่อเท่กว่า
มา
นี่นี่นี่
นี่
เติมลมได้ด้วย
โอ้โหดาบที่เติมลมได้
อืม
คราวนี้แข็งเป๊ก
อืม
โอ้โห
ถ้าไม่ได้ไปแมคโครแล้วซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ก็สามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าบิ๊กซีก็มีค่ะ
เหรอโอ้บิ๊กซีก็ใกล้บ้านเราแค่นี้เองนี่
โอ้โหหมดตังค์แน่เลยบิ๊กซีอยู่ใกล้ๆ
เฮ้เฮ้
โอ้โห
แค่นี้
เฮ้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 
พี่เอก เฮ้แค่หัวมุมถนนเอง
แล้ว หน้าโรงเรียนมีไหมเฟิร์น บางแห่งก็มีเหรอ
ใช่ค่ะบางแห่งเฟิร์นและ
แม่ติ๋มค่ะก็ขอลาไปก่อน
กับการรีวิวดราก้อนทังแสนอร่อยนะคะ
อร่อยจริงๆค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้เฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไปแม่เรามี3ซองแล้วเราไปลุ้นไอวูวัดโฟนกันดีกว่าค่ะ
ย โอเค
น่าจะได้สักเครื่องนะคะ
ไปไปเราเดี๋ยวเราต้องรีบกิน36ซองให้หมดใช่ไหมเนี่ย
ไปไปไป
ไป